วันนี้บรรดาแก๊งสาวๆเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะเมื่อวานนี้ช่อง 8 ได้ภาพตอนที่แก๊งสาวๆขับรถเพื่อจะออกไปผับจนกระทั่งเกิดเรื่องเป็นข่าวคราวใหญ่โตกันเกิดขึ้น วันนี้เหล่าน้องๆออกมาไลฟ์สด คุณผู้ชมดูไลฟ์สดของน้องๆก่อน เพราะมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าน้องกลุ่มนี้เขาจะไม่ได้มาไลฟ์สดพร้อมกันหมด แต่จะมี2คนครับก็คือแววกับเปิ้ลเป็นนามสมมุติคือน้องๆเนี่ยไลฟ์สดแล้วก็เปิดหน้าเลยแต่เอาแหละยังไงเราก็ต้องขออนุญาตปิดหน้าปิดตาน้อง เพราะเข้าใจว่าตอนน้องไลฟ์สดเนี่ยน้องก็เหมือนกับว่าเขาพร้อมแล้วที่จะประกาศตัวว่าเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องสมรักคำสิงกับน้องฝน ท่อนแรกเลยเนี่ยคือแววกับเปิ้ลคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมวงจรปิดครับตอนที่น้องฝนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สมรัก แล้วกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็ไปด่ากวนเพื่อนบอกเฮ้ยไอ้เพื่อนๆเนี่ยมันหายไปไหนหมด วันนี้แหละแววกับเปิ้ลเขาก็เลยออกมาโต้ตอบเนี่ยนะครับบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเพิ่งรู้เลยคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาเพิ่งรู้จักฝนเป็นวันแรกนะฮะโดยเพิ่งรู้จักกันในผับ แต่ฝนเนี่ยน่าจะมีเพื่อนคนอื่นอยู่แล้ว แล้วสิ่งหนึ่งที่วันนี้คุณผู้ชมฮะเขายืนยันประกาศเลยว่าการมาเที่ยวครั้งนี้เขาไม่ได้ชวนฝนฝนมาเองแล้วเราเพิ่งมารู้จักกันลองฟังเสียงช่วงที่หนึ่งฮะที่สาวๆเขาเปิดใจเนี่ยฮะ
เป็นเพื่อนไม่ใช่เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันโดยตรงค่ะ เป็นเพื่อนที่
เป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแล้วก็แบบ กันวันแรกเลย
ค่ะ วันแรกวันที่เกิดเรื่องเลยค่ะ ที่เป็นข่าวตอนนี้คนคนนั้นเขาได้ปิดเฟซไปแล้วค่ะ เขาไม่ออกมาชี้แจงอะไรให้เพื่อน
ทิ้งขี้ให้เพื่อนค่ะ
ทิ้งโยนขี้ให้เพื่อนนั้น คนนี้ก็คือโดน
ไม่ค่ะไม่
เอารูปไปลงหลาย ๆ เพจนะคะ ที่ให้ถึงความเสียหายค่ะ ไม่ใช่เพื่อนคนนี้นะคะ คนก็จะพูดว่าทำไม ให้เพื่อนไปกับเขา แต่พวกหนูไม่ได้ให้เพื่อนไปกับเขานะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้หลอกไปนะคะ พวกหนูไม่ได้ชวนเขาด้วยค่ะ
ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำค่ะเพิ่งรู้จักกันวันแรก
ไม่รู้จักกันเพิ่งรู้จักกันวันที่ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ผู้ชมฮะภาพที่ห้น้าผับจำได้ใช่ไหมที่เราเห็นกวนผู้หญิงเนี่ยเดินกันเข้าไปนั่นก็แสดงว่าแววกับเปิ้ลเขาก็เพิ่งเจอน้องฝนคือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วมาเจอกันเนี่ยแล้วทำไมอยู่ๆฝนถึงไปกับสมรักคำสิงปรากฏในไลฟ์สดช่วงที่2น้องบอกว่าในระหว่างที่กินกันอยู่ในโต๊ะทุกคนดื่มกินกันเต็มที่พวกเราเนี่ยจะเข้าห้องน้ำนั่นแหละคือปฐมบทที่ฝนหันไปเจอกับสมรักตัวเองเนี่ยก็เลยเข้าไปสอบถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่แต่ฝนเนี่ยไม่ตอบคำถามก็คือที่ต้องไปถามฝนเพราะอะไรไหมฮะหลังจากที่เดินเข้าห้องน้ำไปเจอสมรักกลับออกมาฝนไปอยู่โต๊ะสมรักแล้วอันนี้น้องบอกนะฮะ
หนูไม่รู
ฝนเนี่ยไปอยู่กับโต๊ะสมรักแล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่น้องๆเขาเปิดใจก็คือถามว่าแล้วในผับพวกคุณรู้จักกันกี่คนกันแน่นี่คือจำนวนเพื่อนของเขาที่เข้าผับเปิดขึ้นมาให้ดูเต็มๆก่อนก็ได้นะฮะแน่นอนที่สุดทางด้านของน้องฝนไปอยู่กับพี่สมรักขณะเดียวกันยังมีชายอีก2คน ริวกะชี คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมวันที่น้องฝนบอกเขาย่านพ่อใหญ่บาสก็คือเขากลัวพ่อใหญ่สมรักแล้วมันมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มารับนั่นแหละครับคือในริวกับในชีสองคนนี้เข้าผับด้วยและขณะเดียวกันแววกับเปิ้ลก็นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งโดยมีเพื่อนคนกลางชื่อว่าน้องแบมน้องแบมคนนี้น่าจะรู้จักกับน้องฝนด้วยก็เลยเหมือนกับชวนกันมาแต่สำหรับแววกับเปิ้ลไลฟ์สดฮะเขาก็ยืนยันว่าเขาไปถามแล้วว่าเอ้าทำไมเธออยู่ตรงนี้อะฝนประมาณว่าเธอจะไม่กลับโต๊ะพวกเราแล้วเหรอเพราะน้องฝนมวยแต่ไปอยู่โต๊ะของสมรัก ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนไปถามฝนอีกบอกฝน จะกลับบ้านด้วยกันไหม ปรากฏว่าฝนก็ไม่ยอมกลับเพราะว่ามีเพื่อนๆชายเนี่ยไปถามหลายครั้ง ฝนก็ยืนยันเนี่ยนะฮะว่าจะไม่กลับแล้วฝนก็ยังชักสีหน้าไม่พอใจฝนเหมือนกับต้องการจะไปกับสมรัก เอาละดิฮะ แสดงว่าพวกเขากำลังเปิดหน้าชนเหมือนกันว่าหนูไม่ได้ส่งเด็กให้สมรัก แต่น้องฝนนั่นแหละไม่ยอมมาโต๊ะหนูอีกเลยหลังจากเจอสมรักฟังช่วงสองฮะ
คือว่าเข้าไปในร้านก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะอยู่โต๊ะกัน4คนไปด้วยกัน4คน ก็คือพวกหนูไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว แล้วทีนี้ก็ เริ่มเมาสงสัยเริ่มเมาแล้ว ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะก็เลยเห็นเขายืนอยู่โต๊ะ ที่เป็นข่าวอะค่ะแล้วหนูก็เลยเดินเข้าไปบอกเขาว่า เอาทำไมได้มาอยู่นี่เขาก็ไม่ได้พูดว่าอะไรเขาก็ยืนอยู่นั่นเพราะว่าพวกหนูอ่ะก็เลยกลับโต๊ะไปอยู่โต๊ะตัวเองแต่ว่าเขาอ่ะไม่มาอยู่โต๊ะเขาอยู่โต๊ะตรงนั้นน่ะตรงที่เป็นต้นเรื่องอ่ะแล้วทีนี้ก็พอเวลาเลิกออกมาเขาออกมาบอกกับข่าวว่า เขามารอเพื่อนอยู่ข้างหน้าแล้วเขาไม่เห็นเพื่อนเลยสักคนทั้งที่เพื่อนอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย
คนนี้นะไม่ได้อยู่ในกล้องค่ะแต่หนูอยู่ในกล้องเป็นกระโปรงสีขาวที่เดินไปค่ะไปเดินไปหาเพื่อน
ไปถาม
ไปถามว่าจะไปจริงๆหรอ
สิกลับจะไปนำอีหลีติ
สิไปนั่งอีลีตีสิกลับเขาอีลีตี
คุณผู้ชมครับน้องๆกำลังเปิดใจเหมือนกันว่าฉันชวนเธอกลับเธอไม่กลับตอนเธอจะกระโดดขึ้นรถสมรักพวกฉันไม่ได้ทิ้งฉันอยู่อีกก้อนหนึ่งก็คืออีกมุมหนึ่งแต่กล้องเนี่ยมันจับภาพไม่ได้แล้วฉันก็พยายามจะถามด้วยกลับไหมเธอก็จะไม่กลับล่าสุดเราไปเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วนะฮะตัดสัญญาณไปเลยทางด้านของน้องแววกับน้องเปิ้ล
แล้วกัน
ค่ะ
สองคนที่ไลฟ์สดแล้วท้าชนแล้วตอนนี้เพราะถามบอกทำไมหนูกล้าออกมาเปิดหน้าชนขนาดนี้ขอเทียบกับภาพไลฟ์สดด้วยนะครับเพราะการไลฟ์สดเนี่ยน้องต้องเปิดหน้าเมื่อคืนนี้น้องไลฟ์ประมาณสัก10
ค่ะ
กว่านาทีมั้ง เอาจริงคนก็ให้กำลังใจน้องเยอะนะเพราะว่าการเปิดหน้าครั้งนี้คุณผู้ชมต้องอย่าลืมนะเด็กๆเขาเปิดหน้าเนี่ยนั่นหมายความว่าทั้งประเทศจะเห็นหน้าน้อง
ค่ะ
แล้วก็ถามน้อง ทำให้เราตกใจหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ บอกแววกับเปิ้ลพี่ถามจริงนะ น้องเองอะวันรุ่งขึ้นจะไปสอบหรือเปล่า ปรากฏว่า น้องบอกไม่มีพี่
อืม
ไม่มีการสอบ จะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องย้อนกลับไปที่น้องฝน
ค่ะ
ฝนบอกกับตาบอกกับที่บ้านว่าจะมาทำอะไรจิตดี
มาสอบแกดแพด
ไม่ใช่ไอ้ว่าแกดแพดไม่ใช่เหรอทีอะไรนะ
คือจะมาสอบนะคะ
มาสอบเนี่ยแหละนะฮะแต่ปรากฏว่า น้องสองคนบอกไม่มีการสอบฮะมันจะสอบได้ไงเพราะกลับกันก็ล่อซะดึกแล้วเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้เราถาม ทั้งสองสาวบอกไหนลองเล่าให้พี่ฟังแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ยนะอย่างแรกเลย ในวันรุ่งขึ้นน้องยืนยันว่าพี่ไม่มีการสอบ และคำถามข้อที่สอง รู้จักกับฝนมาก่อนหรือไม่เราเพิ่งรู้จักกันในผับ และสุดท้ายอันนี้ที่ทุกคนสงสัยน้องกับหนูๆทั้งหลายไปเปิดโรงแรมกันทำไมอ่ะเพราะมันอาจจะทำให้คนคิดได้ว่าด้วยความเคารพนะน้องๆกับหนูๆเนี่ยเป็นขบวนการซึ่งถ้าพูดกันตามตรงคือเหมือนกับจะไปหลอกสมรักหรือเปล่าเลยไปเปิดโรงแรมรอกันไว้ก่อนเขาบอกไม่ใช่พี่บ้านพวกเราอยู่กาฬสินธุ์และเปิ้ลกับแววบอกหนูไปขออนุญาตผู้ปกครองนะว่าหนูจะเที่ยวผู้ปกครองหนูอนุญาตแต่ตัวของเยฝนเนี่ยหนูไม่รู้เรื่องเลยและประเด็นคือพวกหนูเวลาจะเที่ยวกันในเมืองเนี่ยหนูจะเปิดโรงแรมนอนพูดง่ายคือเมาไม่ขับ ก็กลับมันแถวๆนั้นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วก็นอนพักทั้งหมดนี้เด็กทั้งสองคนเลยยืนยันว่า วงจรปิดตอนที่น้องฝนก้าวขึ้นรถสมรักพวกเราเรียกกันแล้วนะพี่
อืม
เราเรียกถึง3 รอบ
ค่ะ
แล้วจะให้พวกหนูทำยังไงเพราะประเด็นก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนูก็ไม่ได้สนิทกับเขามาตั้งแต่แรก ดังนั้นเนี่ยเวลาเรียกเขาเขาชักสีหน้าใส่หนูก็จะไม่ทำอะไรต่อ คำถามถัดมา คุณผู้ชมครับเราก็ถามบอกเฮ้ย มันมีผู้ชายด้วยไม่ใช่เหรอสองสาวอยู่ในผับสองสาวก็เปิดใจกับช่อง8คุณผู้ชมดูตามนี้นะฮะ เราก็ถามสองสาวว่ามันมีผู้ชายเนี่ยซึ่งชื่อว่าริว ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือในกวนเนี้ยคุณผู้ชมครับ ทางฝั่งของน้องแบมเนี่ยจะเป็นคนรู้จักหมดเลยเขารู้จักฝนรู้จักริวรู้จักแววรู้จักเปิ้ลส่วนแววกับเปิ้ลข้างล่างสีแดงเนี่ยเพิ่งมารู้จักฝนก็คือในผับคำถามก็คือตอนแรกเลยเนี่ยที่ฝนบอกว่าพ่อใหญ่บาสข่มขืนเนี่ยนะฮะแล้วส่งแชทไปหาเราก็ถามสองสาวว่าฝนส่งแชทไปหาใครคำตอบก็คือฝนส่งแชทไปหาริวนะฮะแล้วริวก็เลยมารับทั้งที่ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในส่วนของทางด้านฝนอาจจะไม่ได้สนิทกับริวด้วยซ้ำแต่ก็ส่งแชทไปหาริวแล้วให้ริวมาช่วยถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะเห็นใจน้องฝนเพราะน้องฝนเป็นสาวดังนั้นพอเวลาโดนพ่อใหญ่กระทำอะไรขึ้นมาเนี่ยน้องก็เลยอาจจะต้องให้ผู้ชายเนี่ยมารับแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ในวงจรปิดคนที่มารับก็คือริวกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งนั่นก็คือในชีขี่รถมารับ แก๊งสาวๆก็เลยยืนยันว่าหนูไม่รู้เรื่องที่ในโรงแรมเกิดอะไรขึ้นเพราะตั้งแต่ต้นจนจบคดีนี้น้องฝนตัดสินใจเลือกทางเดินของฝนเองฟังเสียงสองสาวเปิดใจครับ
จริงค่ะ
เพราะว่า
เพราะเขาเต็มใจไป ถ้าข่มขืนเขาก็ต้องไม่ขึ้นรถไปกับเขาตั้งแต่แรกแล้วเขาก็
เขา ไม่น่าจะขึ้นรถเองได้
ไม่เข้าห้องไปโรงแรมกับ พี่เขาค่ะก็คือทำไมต้องโยงทุกอย่างมาที่เพื่อนทำไมไม่ออกมาพูด
อืม
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันก็ออกมาพูด
อืม
ให้มันจบๆค่ะ
อืม
เสียใจไหมรู้ว่าผิดหวังไหมที่เขาบอกว่าเราทิ้งเพื่อนเนี่ย
ก็ผิดหวังค่ะ
อืม
โมโหจนมือสั่นเลยค่ะ
โม
ว่าเราเพื่อนหมาด้วย
ทั้งที่
ค่ะ
อืม
อืมตอนนี้คือยังจะ
ถ้าเขาบอกว่าเราทิ้งเพื่อนเนี่ยจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
อืม
เรายังคบเป็นเพื่อนกับเขาอยู่ไหมครับตอนนี้
ไม่คบแล้วก็ไม่อยากเป็นเพื่อนแต่แรกเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ค่ะ
ให้มี
อยากให้ ออกมาพูดความจริง
อืม
ที่ไปวันนั้นออกมาพูดความจริงทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องโยงใส่ใครก็ออกมารับทั้งหมดค่ะ
ครับ
หนูก็โดนเอารูปไปแชร์ค่ะ
อืม
แล้วหนูก็โดนสังคมใน TikTok ในอะไรว่าทิ้งเพื่อนต้องโทษเพื่อนนะแบบนี้ค่ะคนถูกกระทำคือพี่สมรักค่ะ
อยาก อืม
อะไรที่ทำให้เราคิดอย่างนั้น
อืม
ก็อยู่ด้วยกันก็เขา ที่หนูงงใช่ไหมคะที่ว่าพี่สมรักถูกกระทำก็คือตอนในร้านก็เต้นกับพี่เขาสนุกแล้วตอนไปเพื่อนก็บอกแล้วก็ไป
อืม อืม อืม
แต่พออยู่ๆตื่นมาไปแจ้งความแบบนี้มันคิดยังไงคะไม่จริงค่ะ
อืม
คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าสองสาวบอกสมรักคือฝ่ายถูกกระทำนะฮะ
อืม
เอา นี่คนในวงเล่าด้วยกันด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะน้องๆเขาบอกเขาแค้นมากนะฮะคือเราเข้าใจแหละผมก็ย้ำเสมอฝนยังไงก็เป็นเด็กถึงแม้ว่าตัวเนี่ยจะบึ้บบับใหญ่กว่าเด็กหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะว่าประเด็นคือน้องอาจจะโตเกินวัยถูกไหมฮะล่าสุดวันนี้เพื่อนเขาก็เลยโกรธมากบอกฝนเธอไม่พูดความจริงอะ
อืม
แล้วสมรักกลายว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะ น่าสนใจก็คือวันนี้น้องทั้งสองคนเนี่ยยังได้บอกกับเราอีกบอกว่าเอาจริงคือมันมีกรณีในแชท ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูแชทไปด้วยพร้อมกับน้องๆทั้งสองคนที่เขาเล่าให้ฟังเขาก็ยังตั้งคำถามบอกเอ๊ะ คือเขาก็คงตั้งคำถามว่าเขาก็แปลกใจว่าฝนหนึ่งเพิ่งเจอกับพวกเขา
ค่ะ
แล้วฝนเองเนี่ยแชทไปหาริวแล้ว
อืม
ริวเนี่ยก็คือผู้ชายที่ขับรถมารับนะฮะ
อืม
หลังจากที่น้องกลัวพ่อใหญ่เนี่ยนะฮะ และประเด็นก็คือเขาก็เลยบอกก็เหมือนกับน้องฝนเนี่ยเหมือนกับเวลารู้จักปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับตีสนิทได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันวันนี้เพื่อนเขาพูดนะไม่ได้เราพูดนะ เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็ยังแปลกใจว่าถ้าน้องกลัวพ่อใหญ่จริงๆเนี่ย ทำไมน้องไม่ปฏิเสธตั้งแต่แรก แล้วน้องไปนั่งอยู่ที่โต๊ะพ่อใหญ่แบบไม่กลับเลย ที่สำคัญก็คือถ้าน้องกลัวน้องไม่ควรเดินตามตั้งแต่เข้าโรงแรมแต่ทำไมน้องเข้าแล้วทำไมเข้าเสร็จน้องถึงถ่ายพ่อใหญ่ตอนพ่อใหญ่หลับ ถ้ากลัวเนี่ยมันควรจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนสมรักและไปลงโรงแรมตัวเอง นั่นคือคำถามที่ก๊วนสาวๆเขาถามเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราก็คงไม่ไปวิจารณ์ต่อเอาความจริงมาพูดกันดังนั้นเหลือที่น้องฝนผมเชื่อว่าน้องฝนก็ไม่ควรจะพูดหรอกเพราะประเด็นคือน้องยังเป็นเด็กเดี๋ยวรอให้บรรดาผู้ปกครองเป็นฝ่ายพูดก็คือคุณตาใช่ไหมคุณพ่อเลี้ยงและก็คุณแม่ล่าสุดวันนี้ฟังแล้วก็เครียดมันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือไหมวันนี้เมื่อกี้เห็นสาวๆเขาคุยกันแล้วปู่ของสาวๆก็เปิดใจกับเราวันนี้เราไปเจอปู่ของน้องแววกับน้องเปิ้ลปรากฏว่าปู่สมัยโกรธมากโกรธในที่นี้คืออะไรไหมฮะปู่บอกหลานผมซวยเลยอะโดนสังคมเอาหน้าไปเปิดภาพคู่ของสองสาวคู่กันขึ้นมาก็ได้ คู่กับคุณปู่ฮะ ปู่บอกว่าสังคมวันนี้เหมือนมาด่าหลานผมหาว่าหลานผมเนี่ยทิ้งยายฝนทั้งที่ความเป็นจริงหลานผมเนี่ยขออนุญาตไปเที่ยวคำถามคือปู่กำลังถามน้องฝน แล้วฝนน่ะทำไมไปหลอกญาติตัวเองว่าจะไปสอบ หลานผมเนี่ยเขาขอผมว่าเขาจะไปเที่ยวปู่ให้เงินด้วยใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะเขาบอกว่าน้องแววมาขอว่าปูเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ขอนแก่นปูก็อนุญาตให้หลานไปให้เงินติดตัวไปด้วยจำนวนหนึ่งนะคะเพราะปกติหลานจะไปไหนเนี่ยก็จะอนุญาตตลอดเลยเพราะทุกครั้งเขาก็มาพูดความจริงมาขอมาบอก
แสดงว่าหลานจะเที่ยวก็บอกว่าเที่ยวผับ
ถูกนี่
ปู่แต่ปู่ลืมไปนะหลานปู่ก็เด็กอยู่เหมือนกันนะและยังไงต่อปู่ว่ายังไงต่อ
ปู่บอกว่าจนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้ยอมรับว่าครอบครัวไม่สบายใจนะคะและก็ครอบครัวเดือดร้อนมากตอนนี้ปู่บอกว่าปรึกษาทนายความแล้วค่ะถ้าหากทางน้องฝนยังคงให้ข่าวพาดพิงที่ไม่เป็นความจริงหรือโจมตีหลานสาวพร้อมที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างฝนนะแต่ฝนเขาไม่ได้ให้ข่าวโจมตีมันมีแต่ประเด็นก็คือครอบครัวฝนเนี่ยอาจจะไปพูดและทำให้พวกเด็กๆในก๊วนที่ไปกินเหล้าเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวเหมือนพวกฉันทิ้งเพื่อน ทั้งที่จริงเนี่ยญาติฝนต้องออกมาบอกว่าฝนนั่นแหละอยากไปกับสมรักปู่ก็เลยบอกแล้วลูกหลานผมก็โดนด่าฟรีอย่างที่บอกผมให้หลานผมไปเที่ยวลูกคุณน่ะคุณรู้หรือเปล่าว่าลูกคุณกำลังหลอกคุณอยู่ตอนไปเที่ยวอ้าวลองฟังเสียงปู่บ้างฮะ
ผมคิดว่าไม่ใช่นะการที่เพื่อนเนี่ยเพราะเห็นในข่าวในอะไรต่างๆนะผมดูแล้วว่าไม่ใช่ ในข่าวที่เห็นในเฟซเขาส่งมาให้เห็นอยู่ตามข่าวทางทีวีนี่มันเดินด้วยกันอยู่มันเดินด้วยกันอยู่นะครับเห็นอยู่ก็จำหลานตัวเองจำได้นะครับ วันนั้นหลานก็ไปว่าเพื่อนนี่เพื่อนคนไหนโทรศัพท์ไปถาม เพราะตาไม่รู้หรอกปู่ไม่รู้หรอกผมไม่เห็นหน้าเขาจะทีนั้นแต่พวกที่เพื่อนมันที่มาอยู่นี่มันอยู่กับผมตลอดนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกับลูกสาวกับหลานสาวมาตลอดนะ
ครับทีนี้อยากให้คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความไม่สบายใจของเราเรื่องอะไร
คือ เขาไม่สบายใจคือออกข่าวลักษณะว่า มันไม่ใช่ความจริง
อืม
นะไม่ใช่ความจริงเลยว่าไปทอดทิ้งเพื่อนอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับเพราะว่า ดูแล้วนี่สถานการณ์ว่ามันจะหาเรื่องขึ้นมา
ครับ
ให้เสียหายหลายๆอย่างนะครับผมก็ไม่ยอมผมก็ปรึกษาทนายว่าถ้ามันมีอะไรเกินที่ความเป็นจริงผมคงจะดำเนินการทันทีเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือในมุมของสาวๆ ที่ไปเที่ยวกับน้องฝน
ค่ะ